รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door.
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมและที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าใหม่จริงๆนะครับผมแล้วก็ถูกจริงๆแล้วก็หายากจริงๆนะครับผมหาที่เตียบไม่ได้เพราะมันคือรุ่นไหนอะไรยังไงทุกท่านรู้จักกันดีกับโฉมนี้นะครับผม ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง E Class ไฟแยกนะครับผมเป็นรุ่นที่ออกมาณเวลานั้นปี สองพันสิบสอง บอกเลยว่าฮิตติดลมบนนะครับผมใครมีตังค์ต้องซื้อลำนี้เท่านั้นด้วยดีไซน์รูปทรงสีสันทุกอย่าง matching ออกมาได้ลงตัวจริงๆ Mercedes-Benz ต้องยอมรับวิศวกรนักดีไซน์ของเขาว่าทำรุ่นไหนออกมาก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะรุ่นซีรีส์ที่เป็น E-Class คันนี้เป็น อี สองร้อย นะครับผมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เบนซินเทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า เป็นตัวปี สิบสอง เกียร์ เจ็ด สปีดแล้วนะครับผมก็จะช่วยในการประหยัดน้ำมันมีเทอร์โบเพิ่มความแรงและก็ไม่จุกจิกอึดถึกทนอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าแหม เหมือนเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นช่อง freeze ยังไงไม่ทราบครับใหม่อะไรขนาดนี้ครับฟังผมบรรยายไปแล้วจะ จะฟังและจะเข้าใจว่าผมไม่ได้โม้ไม่ได้โกหก มันใหม่จริงๆฮะสีสันของเขานะครับผมเดี๋ยวอธิบายข้างในรถดีกว่า พูดคุยในรถแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันใหม่ได้ขนาดนี้ แล้วมันเป็นหนึ่งเดียวในตลาดหนึ่งเดียวในโลกเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจกับประวัติสภาพกิโลของเขา ผมบอกเลยว่าตกใจแน่นอนนะครับผมภายในสีดำรถสีบรอนซ์ตัดกันดูดุดันจริงๆตามสไตล์ Mercedes-Benz นะครับผมนี่นะครับผมเป็นตัวรถที่ สมบูรณ์จัดทุกจุดเลยก็ว่าได้ ใครที่หารุ่นนี้อยู่ฟังผมเลยนะครับผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับผม แล้วคุณจะตกใจว่าหามาได้ยังไงกับคันนี้ เพราะมันคือรถมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสอง ที่วิ่งน้อยที่สุดในตลาด รักษาสภาพจอดในร่มเหมือนจอดอยู่ในตู้เย็นช่องฟรีซยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมใหม่ทุกอนูเลยก็ว่าได้ คราบน้ำติดสีรถแทบจะไม่มีเลยนะครับผมไม่มีเลยดีกว่านะครับผมเนื่องจากได้รับการบำรุงดูแลรักษามาตลอดนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะค่อยๆแพนให้ชมเลขกิโลนะครับผมก่อนอื่นให้ดูภายในของเขากับความใหม่ของเขานะครับผมใครที่ชอบ E-Class เป็นทุนคันนี้ ถึงเวลาของคุณแล้วที่จะได้จับจองเป็นเจ้าของกับรถที่มีสภาพประวัติสวยใสสวยจัดที่สุดในตลาด เพราะมันคือรถมือเดียวป้ายแดงที่เจ้าของซื้อเงินสดนะเวลานั้น สี่ ล้านบวกลบ เอามาจอดให้ขาดทุนเล่น เพราะวิ่งไปเพียงแค่ สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น นี่นะครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง E-Class ปี สองพันสิบสอง ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า สิบสาม ปีวิ่งไป สามหมื่น กว่ากิโลนะครับผมซื้อมาจอดให้ขาดทุนเล่นนะเหลือจัดเลยครับเจ้าของนะฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบรุ่นนี้เป็นทุนอยู่แล้ว ใครที่ชอบรถไซส์กลางๆ E-Class คันนี้ได้ทั้งรถมือเดียวป้ายแดงซื้อเงินสดมาประวัติสวยจัดวิ่งน้อยๆ ไม่มีแล้วครับในตลาด เรียกได้ว่าอาจจะเป็นคันเดียวติด top three ของโลกก็ว่าได้ที่วิ่งกิโลน้อยได้เพียงแค่ สามหมื่น กว่ากิโลนะครับผมอาจจะมีรถที่เป็น prototype ตัวต้นแบบของ Mercedes-Benz เขาที่ผลิตออกมาแล้วก็ไม่ได้ขับ อันนั้นอาจจะน้อยจริงวิ่งหลักร้อยกิโล แต่คันนี้รถที่ใช้งานจะขายให้กับผู้บริโภคไป ผมว่าติดหนึ่งเดียวในโลกที่วิ่งน้อยจริงๆนะครับผมซื้อมาจอดชัดๆครับผมจอดไหนนะครับจอดในช่องฟรีซด้วยหรือเปล่า เพราะยังใหม่เหมือนแหมกาลเวลาทำอะไรไม่ได้ถึงบอกว่า Mercedes-Benz เนี่ยความคุ้มค่าของเขาออกรถป้ายแดงตอนนั้นมันแพงก็จริงแต่วัสดุที่เขาใช้ในการประกอบผลิตขึ้นมา มันคุ้มค่าเงินที่ผู้บริโภคจะเสียไป มันถึงตอบโจทย์คนทั่วโลกว่าทำไม Mercedes-Benz ถึงครองใจคนทั้งโลก ผลิตออกมากี่รุ่นก็ขายดี แม้จะแพงกว่า รถญี่ปุ่น แต่คนก็นิยมด้วยความที่ตอบโจทย์กระทั่งภาพลักษณ์นะครับผมความปลอดภัยสมรรถนะเครื่องยนต์ เอ่อความหรูหราความ safety ความอำนวยความสะดวก option ต่างๆที่ให้มามันคือครบจบจริงๆ และนี่คือรถมือเดียวป้ายแดงที่ผมบอกเลยว่าในตลาดเมืองไทยไม่มีแน่นอนสภาพนี้ประวัติแบบนี้กิโลแบบนี้นะครับผมรับรองไม่มีฮะสามหมื่นเจ็ดพันฮะซื้อมาจอดครับผมซื้อมาขาดทุนเล่นผมว่าคงจะมีไม่กี่คนในประเทศไทยที่เขาซื้อรถมาสี่ล้านเพื่อมาจอดให้ขาดทุนเหลือขายอยู่ ห้าแสน กว่าบาทในวันนี้ไม่มีแล้วครับผมนะฮะต้องบอกว่าโฉมเนี่ยมันมีราคาหลากหลายวาไรตี้ทุกสิ่งที่เป็นเกณฑ์ในการตัดสินนั่นก็คือเลขกิโลประวัติความสดความฟิตของเครื่องยนต์นะครับผมอาจจะมีถูก สามแสน ต้นๆ สามแสน ปลายๆ สี่แสน กลางมีหมดครับผมและตัวที่เป็นตัวกำหนดก็คือสภาพนะครับผมปีสเปคคันนี้สเปคเขาก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เบนซินเทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับผมเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ที่ใช้กับในเบนซ์หลายๆรุ่นนะฮะอะไหล่หาง่ายนะครับผมและคันนี้เนี่ยนอกจากจะกิโลน้อยแล้วนะครับผมเจ้าของสิครับ เป็นคนรักรถขนาดไหนครับดูดิครับเขามีหนังสือจดสมุดนะครับผมเนี่ยครับผมให้ดูนะฮะนี่สดๆเลยนะครับผมเขาจดเอาไว้ว่าเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่อะไรยังไงผมเปิดดูแล้วก็ตกใจว่านี่คุณใช่หรือเปล่าเนี่ยคุณซื้อมาจอดคุณจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทำไมนะครับผมเนี่ยฮะเปลี่ยนมาทุกปียันนี่ครับวันที่ห้าเดือนเก้าบรรทัดล่างขวาเนี่ยครับห้าเดือนเก้าหกแปดนะครับผมเปลี่ยนไปตอน สามหมื่นหกพัน กิโลนะครับผมเปลี่ยนครั้งก่อน สามหมื่นห้าพัน กิโลวิ่งมาพันกิโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วครับผมนี่นะฮะคือคนที่ใส่ใจรถเพราะว่าน้ำมันเครื่องนะครับผมต่อให้คุณไม่วิ่งนะครับผมมันมีอายุการใช้งานประมาณหนึ่งปีเพราะฉะนั้นครบหนึ่งปีคุณจะวิ่งถึงหมื่นกิโลหรือไม่ถึงหมื่นกิโลคุณก็ควรจะเปลี่ยนมันเพื่อจะรักษาทนุถนอมเครื่องยนต์ให้มันใช้ได้กันเป็นแสนแสนกิโลนี่เจ้าของคน คนเก่านะครับผมซื้อมามือเดียวป้ายแดงรักมากนะฮะสี่ล้านกว่าบาทวันนี้ตัดใจขายสิครับผมจอดเอาไว้ก็ไม่ได้ขับเอาไปให้คนที่รักเอาไปดูแลต่อแล้วคันนี้บอกเลยว่าใครที่ได้ไปนี่เหมือนถูกหวย อือหือ สามตัวตรงก็ว่าได้นะครับผมสองตัวถูกไปนะครับผมต้องสามตัวตรงเท่านั้นนะฮะดูสภาพสิครับกริบกริบเลยนะครับผมนี่คือรถที่ถูกกว่า Civic ถูกกว่า Accord ถูกกว่า Camry แล้วคุณได้ประวัติแบบนี้ไม่ต้องรอแล้วครับผมมันไม่มีให้คุณเลือกแล้วครับในตลาดฮะไปหามาเทียบกับผมเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะซื้อประวัติซื้อความฟิตจัดของเครื่องยนต์ซื้อความใหม่ความเนี้ยบต้องคันนี้เท่านั้นเปรียบเสมือนน้องๆรถป้ายแดงผมบอกเลยว่าว่าวันนั้นที่คุณออกรถสี่ล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับผมวันนี้คุณมาซื้อในราคา ห้าแสน กว่าบาทอย่างไงอย่างนั้นเลยนะฮะคุณลองคิดดูนะครับผมสิบสามปีผ่านไปเขาใช้รถไป สามหมื่น กว่าโลเนี่ยเปรียบเหมือนรถที่วิ่งมาเพียงแค่ปีกว่าๆเพราะฉะนั้นมันคือรถในสภาพที่ปีกว่านะเวลานั้นถ้าเกิดขายปี สองพันสิบสอง มาขายปี สองพันสิบสาม ก็ยังขายสามล้านแต่วันนี้คุณซื้อ ห้าแสน กว่าบาทไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วใครที่หารุ่นนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับผมนักสะสมต้องเข้าแล้วครับผมนะฮะคุณจะหาสะสม ที่รถที่ประวัติสวยจัดขนาดนี้เลขกิโลน้อยๆความฟิตจัดขนาดนี้ไม่มีในตลาดแน่นอนซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับใหม่แค่ผมจอดในร่มนะฮะจอดในตู้เย็นช่องฟรีซแช่เอาไว้เหมือนเจ้าของเดิมแล้วครับผมจะใช้ทีก็ออกมา defrost นะฮะละลายน้ำแข็งสักนิดหนึ่งไม่ใช่แบบนั้นนะนี่พูดเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าเขาเก็บรักษารถคันนี้เอาไว้ได้สุดยอดจริงๆความใหม่ความเนียบของสีสันภายในทุกอย่างนะครับผมยังดูแบบตึงเปรี้ยนะฮะด้วยความที่มันใช้น้อยจริงๆฮะสามหมื่นกว่าโลคือจริงๆจะบอกว่า รีวิวง่ายก็รีวิวง่ายนะครับกับรถที่ใหม่ๆวิ่งน้อยๆเพราะมันคือรถใหม่ผมอาจจะพูดแค่ว่า เอาเลขกิโลเป็นตัวเกณฑ์วัดความใหม่คันนี้สามหมื่นกว่ากิโลคุณลองคิดเอาว่าคุณซื้อรถ ป้ายแดงมาแล้ววิ่งไปปีกว่าๆสามหมื่นกว่ากิโลความใหม่ยังไงมันก็อย่างนั้นแล้วคันนี้ได้ดูแลรักษาอย่างที่บอกว่า เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวทุกปีแม้กระทั่งวิ่งเพียงแค่ร้อยกิโลพันกิโลเขาก็เปลี่ยนเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันมีอายุของมันนี่คือความใส่ใจที่คุณจะได้ไปจากเจ้าของเดิมที่เขาซื้อเงินสดมาป้ายแดงสี่ล้านนะครับผมวันนี้มาขายห้าแสนกว่าบาทไม่รู้จะหา ที่ไหนถูกและดีไปกว่านี้ตามสโลแกนนะครับรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมอยากได้รถถูกกว่าผมมีเยอะนะครับผมไม่ต้องกลัวครับผมแต่ประวัติความสดนี่ไม่ใช่อย่างผมแน่นอนนะครับผมอยู่ที่คุณแล้วครับผมอยากจะได้รถถูกหรืออยากจะได้รถดีนะครับผมถูกกว่าผมมีแต่ไม่ดีเท่าคันนี้แน่นอนการันตีโดย Smart Car นี่คือความสวยจัดฟิตจริงรถมือเดียวป้ายแดงย้ำวิ่ง สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นปี สองพันสิบสอง เป็นตัวเจ็ด speed เกียร์คอแล้วประหยัดนะครับผมนะฮะการที่มีเกียร์หลายๆเกียร์อย่างที่เคยพูดไปในหลายๆคลิปเนี่ย จะทำให้เวลาเราวิ่งทางไกลความเร็วสูงๆเนี่ยรอบมันจะต่ำนะครับผมก็คือไม่ดึงรอบนะครับผมทำให้การบริโภคน้ำมันก็ช่วยให้การประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นสมมุติว่าแต่ก่อนรถห้าเกียร์เนี่ยครับเหยียบหนึ่งร้อยกิโล รอบเครื่องวิ่งไป สามพัน คันนี้อาจจะไปเกียร์เจ็ดวิ่งอยู่เหยียบหนึ่งร้อยรอบเครื่องอาจจะอยู่ที่พันปลายๆ สองพัน เพราะฉะนั้นมันไม่ตึงมันไม่ ลากเครื่องไม่ลากรอบอะพูดง่ายๆมันก็เลยทำให้เกิดการประหยัดน้ำมันนี่คือการที่เขาวิจัยพัฒนามาของ Mercedes-Benz และค่ายหลายๆค่ายยุโรปที่ว่าทำไมทำผลิตรถเกียร์มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะจากสมัยก่อนยุค เก้าสิบ เด็กๆเราวิ่งมีแค่สี่เกียร์พัฒนามาห้า หก เจ็ดตอนนี้ไปแปดเกียร์คันนี้เจ็ดเกียร์พอแล้วครับผมรถไซส์กลางๆนี่คือความใหม่ความเนี้ยบของเขาทุกจุดทุกอนูจริงๆนะครับผมนะฮะซื้อไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วสีสันบอกเลยว่าเงาแวบเลยนะครับผมพาไปดูฝาท้ายสักนิดหนึ่งว่าความใหม่ของเขานะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยนะครับผมรถที่นี่ครับผมเมื่อกี้ผมเปิดเอาไว้เองครับผมนะฮะอุปกรณ์ปฐมพยาบาลยังมีอยู่ให้เราเห็นนะครับผม ก็ล็อกกลับไปที่เดิมนะครับผมนี่คือ ห้องเก็บสัมภาระที่กว้างขวาง ตามสไตล์ E-Class นะครับผมเป็นยาง run flat แล้วนะครับผมคือความใหม่จริงๆนะคันนี้เนี่ยใครได้ไปเปรียบเสมือนรถป้ายแดงน้องๆป้ายแดงดีกว่านะครับผมมันไม่มีอะไรให้ตินะอาจจะมีริ้วรอยนิดๆสะเก็ดหินที่เคยโดนมาซึ่งรถไม่เคยทำสีเลยนะครับผมไม่เคยเคลมสีไม่เคยทำสีสักชิ้นนะมายังไงไปอย่างนั้นจากโรงงานมาแบบไหนขายไปแบบนั้นเลยสิ่งที่คุณจะได้ไปในคันนี้ประวัติที่ชัดเจนหนึ่งเดียวสภาพหนึ่งเดียวในประเทศไทยกับโฉมนี้ใครที่เป็นนักสะสมและเป็นคนที่ชอบ E-Class เป็นทุนคันนี้เท่านั้นนะครับผมซื้อไปไม่มีอายใครคนจะต้องอิจฉาคุณเพราะเปรียบเสมือนรถป้ายแดงดูสิครับใหม่ยันซอกประตูทุกมุมทุกจุดนะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะครับผมมาดูดีกว่าครับผมนะพูดไปก็เสียเวลานะครับอธิบายง่ายๆรถมันใหม่ครับผมไม่ใหม่มาเอาค่าน้ำมันกลับไปเลยครับผมนะค่าเสียเวลาหาว่าหลอกกันอีกนี่นะครับการันตีโดยเลขกิโลนะครับผม สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลแท้ๆรถปีสิบสองวิ่งปีละ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับผมเฉลี่ยไปแล้วปีหนึ่งไม่ถึง สองถึงสามพัน กิโลซื้อมาจอดชัดๆและจอดไม่ได้จอดธรรมดาครับผมจอดในที่ร่มครับสีสันยังเต็มสนิทจอดในช่องฟรีซหรือเปล่าไม่ทราบนะแหมมันใหม่อะไรขนาดนี้นะครับดูครับผม แหมภาพบรรยายแล้วกันนะครับผมพูดมากก็หาว่าโมอีกนะครับผมคันนี้ต้องจัดแล้วครับผมใครที่ชอบรถเบนซ์แล้วอยากได้รถใหม่ในราคามือสองตามกลไกตลาดคันนี้ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคอย่างแน่นอนใหม่ๆสี่ล้านกว่าบาทในตลาดขายกัน สี่แสนบวกลบแล้วแต่สภาพแต่คันนี้ขอขายในราคาที่พิเศษมากกว่านิดนึงกับความหายากของเขากับความสดกับความใหม่กับประวัติมือเดียวป้ายแดงรถไม่มีช้ำกิโลน้อยๆเปิดไปกับ ห้าแสน หน่อยๆนะครับผมพลาดไม่ได้จริงกับ Space Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงไปดูห้องเครื่องที่วิ่ง สามหมื่น กว่ากิโลว่ามันจะใหม่เหมือนรถป้ายแดงแค่ไหนแล้วไปลองขับกันดีกว่าครับ มาครับผมถึงเวลามารับชมความงามขุมพลังห้องเครื่องกับเจ้า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง อี สองร้อย ซี จี ไอ กับเครื่องยนต์ เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าอัตราสิ้นเปลืองเขาบอกว่า สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตร แล้วคันนี้บอกเลยว่าได้แน่นอนเพราะเครื่องฟิตจัดจริงๆ วิ่งมาเพียง สามหมื่น กว่ากิโล เป็นตัวที่มือเทอร์โบนะครับผมเทอร์โบลูกใหญ่ๆนี้ช่วยให้รถแรงประหยัดแล้วก็ไม่จุกจิกนะฮะต่างจาก supercharge compressor นะครับผมนี่คือการพัฒนาของเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz ที่พัฒนาต่อยอดมาบอกเลยว่าคันนี้สมบูรณ์จัดจริงๆทุกซอกทุกมุมเดิมจริงๆเพราะรถเจ้าของรักษาดูแลถึงจริงๆนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกพันกิโลตกใจนะครับผมปกติก็จะเปลี่ยนกันทุกหมื่นกิโลอันนี้ถึงตามรอบตามปีก็เปลี่ยนไปวิ่งแค่ไหนก็เปลี่ยนตามนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ควรจะไปจอดอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วครับผมนะฮะใครเป็นเจ้าของโชว์รูม Mercedes-Benz ต้องจัดลำนี้ไปจอดแล้วครับจอดในโชว์รูมให้มันรู้ไปเลยว่ายังมีรถที่วิ่งน้อยขนาดนี้กับตัวรถปี สองพันสิบสอง ว่าแล้วพาไปลองวิ่งลองขับกันดีกว่าแหมไม่อยากจะพาวิ่งให้เลขกิโลมันขึ้นเลยครับผมว่ามันวิ่งน้อยจริงๆกับลำนี้นะครับผมหาอยู่ต้องซื้อแล้วครับผมราคานี้หาไม่ได้สภาพนี้หาไม่ได้แล้วครับผมรับรองว่าคุณจะเป็นหนึ่งเดียวในไทยที่ได้โฉมนี้ไปขับแบบกิโลน้อยๆเหมือนป้ายแดงไปชมกันครับ มาครับผมได้เวลามาทำการทดลองขับวันนี้ขออนุญาตเป็นพลขับขับเองนะครับผมเนื่องจากเป็น E-Class พี่ขาวไม่สนเลยครับพี่ขาวชอบรถใหญ่เอาผาด S-Class ต้องบอกแกนะครับผมก่อนที่จะไปขับนะฮะผมพาให้ดูความชัดเจนนะครับผมนี่นะครับผมแหมเป็นรถที่เจ้าของมือเดียวป้ายแดงนี่ครับผมนะครับผมลำดับที่หนึ่งเห็นไหมครับผมนะออก นี่ครับผมตัวรถขวามือนะครับผม สองพันสิบสอง นะครับผมกับเครื่องยนต์ อี สองร้อย ซี จี ไอ นะครับผมบอกเลยครับผมมือเดียวป้ายแดงลำดับที่หนึ่งเป็นชื่อบุคคลไม่ใช่จัดไฟแนนซ์ถือว่าเป็นเศรษฐีรถเศรษฐีอีกแล้วนะครับผมได้ไปนี่แหมความเศรษฐีติดเรามาด้วยสิครับผมได้เกียรติประวัติได้ความชัดเจนนะครับผมรถไม่มีช้ำไม่มี ชำรุดแน่นอนนะครับผมคนซื้อมือแรกซื้อเงินสดได้แสดงว่ามีตังดูแลรักษาถึงแล้วก็ดูแลรักษาถึงจริงๆนะครับผมก็ Mercedes-Benz ปี สองพันสิบสอง E-Class ตัวนี้ไม่ใช่เกียร์ตรงที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมก็เป็นเกียร์คอนะครับผมวิธีขับก็ง่ายเหลือเกินนะเหยียบเบรกกดลงมาก็ขึ้นตัว D ตรงนี้นะครับผมวิธีดูเกียร์นั้นก็อยู่ตรงหน้าปัดให้เราคุณผู้หญิงคุณผู้ชายขับได้เก้งกวางกระเทยตุ๊ดขับดีนะครับผมก็ดึงโยกคันเกียร์ลงมาเป็น D แล้วก็ปล่อยเบรกเร่งเอาไปเลยนะครับผมตามสไตล์ Mercedes-Benz ความนุ่มนวลต้องมาอันดับแรกนะครับผมสิ่งที่ Mercedes-Benz ครองใจประชาชนทั้งโลกก็คือความนุ่มนวลของตัวรถนะครับผมมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ได้มากับ ช่วงล่างที่แน่น นุ่มหนึบนะฮะทั้งแน่นไม่มีเสียงกึกกักกึกกักนุ่มนั่งแล้วก็นุ่มสบายหนึบคือเกาะถนนนะครับผมแน่นนุ่มหนึบตามพี่คราวบอกนะครับผมตอนนี้เป็นแน่นนุ่มหนึบอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับผมแต่ ไม่เป็นไรครับผมพาขับเล่นก่อนได้นะครับผมอัตราเร่งบอกเลยว่า หนึ่งพันแปดร้อย ซี ซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเบนซินเทอร์โบเนี่ยเทอร์โบ Mercedes-Benz นะครับไม่ใช่โตโยต้านะครับผมยังไงก็แรงนะผมและสิ่งที่ได้ตามมาก็คือความประหยัดไม่จุกจิก นะครับผมนี่คือเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz ที่บอกเลยว่า อึดถึกทนนะครับผมไม่เป็นสองรองใครในตลาดครองใจได้เป็นแบรนด์ต้นๆของโลกที่ทำรถออกมาได้สง่า จริงๆนะครับ Mercedes-Benz คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าวิ่ง สามหมื่น กว่ากิโลเนี่ยนะครับผมซื้อไปก็เปรียบเหมือนรถน้องๆป้ายแดงนะครับผมเพราะว่า โดยเฉลี่ยแล้วคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวันในการไปทำงานหรือไปธุระหรืออาจไปเที่ยวในวันหยุดตามเทศกาลต่างๆเนี่ยตกแล้วก็ประมาณ สองหมื่น กิโลบวกลบต่อปีนะครับผมคันนี้วิ่งมา สามหมื่น กิโลกว่าๆผมก็ตีว่าความช้ำของรถเนี่ยเหมือนกับรถป้ายแดงที่ออกมาแล้ววิ่งไปปีกว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยถ้าเกิดจะให้พูดไปแล้วเนี่ยมันคงจะมันควรที่จะร่วงมา เหมือนรถ สองพันสิบสอง ที่เอามาขายในปี สองพันสิบสี่ นั่นก็คือประมาณ สอง ล้านกว่าบาทนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรล้วนๆที่คุณจะได้ไปกับคันนี้นะผมรถที่มีความ สมบูรณ์ความช้ำที่น้อยจริงๆกับเลขกิโลที่เราเห็นนะฮะสามหมื่นกว่ากิโลเนี่ยเหมือนรถที่ใช้ไปปีกว่าๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเสียเงินวันนี้ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ได้สภาพรถกลับไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะฮะเปรียบเสมือนน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นี่คือความนุ่มนวลจริงๆนะผมขับมานี่ขับสบาย E-Class เป็นรถที่ขับสบายจริงๆนะหญิงหญิงใช้ได้ชายใช้ดีนะครับผมเป็นรถอเนกประสงค์ขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz เนื่องจากจอดง่ายไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปบรรจุสัมภาระบรรทุกของกำลังดีเป็นรถครอบครัวห้าที่นั่ง นะฮะประหยัดน้ำมันนี่คือถึงครองใจนะฮะเป็นรถไซส์กลางซีดานที่ดีที่สุดของโลก รุ่นหนึ่งนะครับผม ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้จริงๆวันนี้ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงมาเปิดกับราคาที่ตกใจจริงๆกับรถที่เหมือนจอดอยู่ในช่องฟรีซ เป็นระยะเวลาสิบปีและเพิ่งเอาออกมาขับในวันนี้นะครับผมคุณจะได้ความรู้สึกเหมือนรถป้ายแดงความแน่นสมรรถนะความใหม่ของภายในหนังทุกจุด นะครับผมระบบไฟฟ้าทุกจุดมันสมบูรณ์จัดจริงๆซื้อเอาไปขับซื้อเอาไปจอดในพิพิธภัณฑ์ซื้อเอาไปจอดในโรงรถนักสะสมผมบอกเลยว่าเลขกิโล เป็น สิ่งที่ หาใครที่จะมาเทียบรถคุณได้ คันนี้พลาดไม่ได้จริงกับเพจ Smart Car นะผมสนใจก็ทักกันมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, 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 leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door.